นี่มากับบอสออย คนเยอะมาก ไปปะ โอ้โห มาปะอ้อยมา สวยมาก โอ้โห โอ้โหเท่มาก
ตกนะ ตกปลา
โอ้โหเท่มาก สุดๆอะ โอ้โห โคตรเท่อะ โอ้โห โอ้ เข้าป่า คนเยอะมากครับ ไอ้ซอยนี้ไป มันจะข้ามลงไปยังไงนี่ อืม
กระโดดข้ามตรงนี้
โอ้
ตรงนี้
จะไปได้ไงล่ะ อ่ะป๋าน้ำ
ฮะ ฮะ คนนี้
ข้างหลังข้างหลัง ไปข้างหลัง แล้วก็ข้ามมาทางนี้
โดดข้ามไปเลย
โอ้นี่ตรงนู้นนะ
รถไม่พ้นนะที่เนี่ย
โอ้ อ่ะลอง test ชิบหาย มามุมสวยนี่ โอ้โหเดี๋ยวย้อนแสง เดี๋ยวปรับกล้องก่อน
พันรูปแล้วเนี่ย พันแล้ว
โอ้โห ไปเรื่อย เฮ้ยอะไรวะ ความร้อนขึ้น คนเยอะมาก
คนมาจากไหนเนี่ย
โอ้โห ก็วันหยุดเลยเนาะเขาก็จะมา
มีคาเฟ่ด้วยนะครับคาเฟ่ แซทีเดียว
คาเฟ่ด้วยเหรอ
เนี่ยเป็นคาเฟ่ไหม
ไหน
นี่ไงขายกาแฟ
อ๋อ
ขายกาแฟแล้วขนมคุกกี้ ขายน้ำมีห้องน้ำด้วยนะ ห้องน้ำมีนะครับห้องน้ำมี
เดี๋ยวแป๊บนึง ยังไม่กลับยังไม่กลับนี่ คนเยอะคนเยอะมาก ว่างก็มาเที่ยวได้
เราไปเรียนกลับไปเราไปดูของเก่านะแล้วก็ เราไปดูหน้าที่มัน ปิ้นเอาเลย ปิ้นเอาเลยเช็คนะไม่ต้องเขียนแม่
เห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้ว
เออสวยคนเยอะมากเลย มันกำลังบานอ่ะดอกทานตะวัน ต้องรอมาเข้าตอนค่ำๆหน่อยมันจะได้ไม่ร้อน นี่ สวยมาก จ้าแค่นี้แหละ ไป วอซอยไปต่อไป
เราไปที่อื่นไหม
ไปไหน
ฝั่งนู้นอ่ะ
ไหนมีที่ไหนอีก มีที่เดียวแหละเดินไปอีก ไปตรงนู้นก็ได้นู่น ยังติดใจตรงนู้นอยู่ หันหน้ามาหันหน้ามา โอ้โห เดี๋ยวไปห้องเดี๋ยว ส่งรูปให้ เป็นหมื่นอะ มาตรงนี้ไป